ขึ้นชื่อว่าเกมนั้นสนุกสนานอยู่แล้วนะครับ ส่วนจะมากจะน้อยขนาดไหนนั้นขึ้นอยู่กับการไปพิสูจน์ด้วยตัวเอง และที่สำคัญส่งต่อให้กับนักเรียนทั่วจักรวาลได้พิสูจน์ในเว็บไซต์ Quizlet นี้นะครับ ท่านใดสนใจที่จะสอนคำศัพท์ให้กับนักเรียน โดยเฉพาะคุณครูที่สอนภาษาอังกฤษนั้น ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง เกมใหม่มาแล้ว ลองเลยครับ เกมใหม่ เกมใหม่ และเกมใหม่สุดสนุกสนานมาแล้วนะครับ สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเลย เข้าสู่ช่อง Teachdent Share และยินดีต้อนรับเป็นพิเศษสำหรับคุณครูท่านใดที่ต้องการสอนคำศัพท์ภาษาที่ สอง สาม สี่ ให้กับนักเรียนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น ภาษาจีน และภาษาอื่นๆให้กับนักเรียนนะครับ โดยเฉพาะคุณครูที่สอนภาษาอังกฤษเนี่ยบอกเลยว่าไม่ควรพลาดคลิปนี้ด้วยประการทั้งปวง และควรที่จะสมัครสมาชิกเว็บไซต์นี้ เว็บไซต์ที่ชื่อว่า quizlet dot com นะครับ เพื่อสร้างความสนุกสนานสร้างการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งในวันนี้เนี่ยอยากจะพาไปชมเกมใหม่นะครับ แน่นอนครับก่อนจะไปรับชมกันต่อเนี่ยฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ก่อนไปรับชมด้วยนะครับ ไปครับเดี๋ยวเราไปดูอะไรสนุกสนุกและนำไปส่งต่อถึงห้องเรียนกันครับ ก่อนอื่นต้องขออนุญาตบอกสิ่งที่เป็นประโยชน์สักเล็กน้อยนะครับ ว่าคลิปนี้ไม่ใช่คลิปที่หนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นคงไม่ได้พาไปสมัครไปสร้างพาไปดูโหมดของการเรียนรู้รวมไปถึงเกมที่มีอยู่แล้วนะครับ เพราะคลิปนี้จะเป็น episode ที่ สิบ แล้วสำหรับเว็บไซต์ Quizlet นะครับ ส่วนท่านใดสนใจจริงๆจังๆนะครับ ก็ให้เริ่มต้นตั้งแต่การสมัครสมาชิก การสร้างแล้วก็การนำไปใช้ โดยการมาที่ YouTube ของ Teachdent Share นะครับ กดมาที่ Playlist นะ แล้วก็มาที่ Quizlet เกมห้องเรียนแตกกลไกแปลกใหม่ตรงนี้นะครับ เน้นย้ำเลย โดยเฉพาะคุณครูที่สอนภาษาอังกฤษ หรือต้องการสอนคำศัพท์นะครับ ในภาษาอื่นๆที่ได้ยกตัวอย่างไปแล้วตอนต้นคลิปเนี่ย ไม่ควรพลาดที่จะรู้จักเว็บไซต์นี้นะครับ ไปครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูเกมใหม่ที่เว็บไซต์ Quizlet กันดีกว่าว่าจะน่าสนใจขนาดไหนนะครับ
A few moments later.
การจะเล่นเกมสนุกๆในเว็บไซต์นี้ได้นะครับ นั่นหมายถึงว่าคุณครูจะต้องสร้างชุดของการฝึกคำศัพท์ในแบบต่างๆก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษคู่กับภาษาไทย ภาษาจีนคู่กับภาษาไทย ภาษาญี่ปุ่นคู่กับภาษาไทย ภาษาญี่ปุ่นคู่กับภาษาอังกฤษ แล้วแต่คุณครูจะออกแบบนะครับ ซึ่งในที่นี้ผมก็ได้สร้างไว้ค่อนข้างเยอะมากๆ เพราะว่าทำมาหลายปีแล้วนะครับ แต่ว่าในที่นี้นะครับผมจะขออนุญาตยกตัวอย่างไปที่อันแรกก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้ พอกดเข้ามาแล้วนะครับ มันก็จะมีชุดฝึกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นเกมจับคู่ เป็น flashcard นะครับ เป็นการถามตอบ เป็นข้อสอบก็มี ตรงนี้แหละครับที่จะเป็นชุดของการเรียนรู้ ให้นักเรียนเนี่ยได้ไปเรียนรู้คำศัพท์ ที่คุณครูได้สร้างได้ออกแบบไว้นะครับ โดยผ่านรูปแบบที่หลากหลาย เพื่อที่จะทำให้นักเรียนนั้นเข้าใจและจดจำคำศัพท์ได้นะครับ แต่ตรงนี้ครับมีเกมใหม่นะครับ มีโหมดใหม่เพิ่มขึ้นมาหนึ่งโหมด แต่ว่าผมจะขออนุญาตพูดถึงนะครับ อีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวจะพูดถึงแล้ว แต่ขออย่าแต่อยากจะพาไปดูเกมที่เป็นอันเดิมนะครับ ที่เป็น Quizlet Live ตรงนี้ก็สนุกสนานไม่แพ้กัน เผื่อจะเป็นต้นกำเนิดในการที่จะให้คุณครูเนี่ยได้เห็นว่าเกมสนุกสนุกนะครับ ที่นักเรียนเล่นแข่งกันนะครับ ประหนึ่ง Kahoot ประหนึ่ง Quizizz ประหนึ่ง Blooket เนี่ยมันสนุกสนานขนาดไหน และมีกลไกที่น่าสนใจอย่างไร เดี๋ยวเราไปเริ่มต้นที่ Quizlet Live กันนะครับ ผมจะกดคลิกหนึ่งครั้งตรงนี้นะ แล้วก็จะมีให้เลือก สอง โหมดนะครับ ก็คือ Random Team ก็คือการเล่นเป็นทีมนะครับ พูดง่ายๆ กับ Individual คือการเล่นเป็นรายบุคคล หรือเล่นเดี่ยวนะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกแบบเล่นเป็นทีมตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเลือกนะครับ มี สอง แบบก็คือขึ้นโจทย์หรือคำถามเป็นภาษาไทย แล้วตัวเลือกเป็นภาษาอังกฤษ หรือขึ้นนะครับโจทย์คำถามเป็นภาษาอังกฤษแล้วตัวเลือกเป็นภาษาไทยนะครับ ในที่นี้ผมจะเลือกจากภาษาไทยเป็นภาษาอังกฤษตรงนี้นะครับ เข้ามาแล้วก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ ผมขออนุญาตปิดเสียงแท็บนี้นะครับ หลังจากนั้นผมจะจำลองตัวเองเป็นนักเรียนสัก สามถึงสี่ คนนะครับ เพื่อที่จะเข้ามาร่วมเกมนี้ ให้คุณครูได้เห็นว่าเป็นอย่างไรนะครับ นักเรียนเวลาจะเข้าเนี่ยสามารถเข้าได้สองแบบ แบบแรกก็คือการพิมพ์รหัสโค้ดเอง ซึ่งนักเรียนจะต้องกดไปที่ ยู อาร์ แอล หรือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ควิซเล็ต ดอท ไลฟ์ นะครับ ตรงนี้แล้วก็นำรหัสโค้ดมาใส่ หรือถ้าเกิดนักเรียนใช้สมาร์ทโฟน ใช้ iPad Tablet เนี่ย คุณครูก็สามารถที่จะให้นักเรียนสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ได้ หรือจะ Copy Link ส่งไปก็ได้นะครับ ค่อนข้างที่จะสะดวกมากๆ ซึ่งในที่นี้ผมขออนุญาตจำลองตัวเองเป็นนักเรียนสัก สามถึงสี่ คนเมื่อกี้นะครับ หรือถ้าเกิดเข้าไม่ได้ก็ตั้งค่าเป็น สอง คนในเบื้องต้นก่อนก็แล้วกันนะครับผม จำลองตัวเองเป็นนักเรียนเลยนะครับ
Two thousand years later.
ถ้าคุณครูให้นักเรียนสแกน คิว อาร์ Code หรือการเข้าด้วยการ Copy Link นะครับ ก็จะสะดวกมากๆ นักเรียนไม่ต้องพิมพ์โค้ดเอง แค่พิมพ์ชื่อเล่น หรือนะครับชื่อที่คุณครูต้องการเท่านั้นนะครับ ในที่นี้ผมจะพิมพ์ชื่อเล่นนะ แล้วกดจอยเกมเลยนะครับ ในฝั่งของคุณครูก็จะเห็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ว่านักเรียนได้เข้ามากี่คน ซึ่งถ้าเกิดนักเรียนตั้งชื่อที่ไม่เหมาะสมเนี่ย คุณครูก็สามารถกดนักเรียนคนนั้นๆออกได้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีกลุ่ม มีปุ่ม Switch Game มีปุ่ม Choose a Set ด้วย แต่ว่าตรงนี้ผมจะขออนุญาตไม่ไปยุ่งกันแล้วกัน ทีนี้ผมจะกดไปที่ Create Game เลยนะครับ อ่าโอเค แล้วตรงนี้ผมจะกด assign อ่า random team นะครับ นี่เลยก็จะได้แบบนี้นะครับ เมื่อกี้ผมลองนะครับว่านักเรียนอย่างน้อย ถ้าเกิดคุณครูสร้างเกมแล้วจะทดลองเล่นเนี่ย ต้องจำลองตัวเองเป็นนักเรียน สี่ คนนะครับ เพราะถ้าเกิดเป็น สอง คน สาม คนเนี่ย มันจะไปอยู่ทีมเดียวกัน เพราะฉะนั้นต้องมีอย่างน้อย สี่ คนถึงจะสามารถแบ่งเป็น สอง ทีมได้นั่นเองนะครับผม โอเคนะครับ ผมก็จะกด Start Game เลยนะครับ อันนี้เป็นหน้าจอของคุณครูนะ พอคุณครูกด Start Game แล้วก็จะเห็นเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ ในหน้าจอของนักเรียนเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ มีคำถามขึ้นมา แล้วนักเรียนเนี่ยก็จะต้องกดนะครับ อ่าโอเค ถ้าเกิดนักเรียนมีคำถามขึ้นมานะครับ อย่างเช่นอันนี้เป็นคำสั่งแล้วตัวเลือกเนี่ยไม่ตรงกับโจทย์ที่ขึ้นมาเนี่ยนักเรียนคนนั้นๆในทีมนั้นๆจะต้องนั่งรอนะครับ นั่งรอให้เพื่อนในทีมเป็นคนกดนะครับ เกมนี้เนี่ยจะเป็นความร่วมมือร่วมใจเป็นอย่างมาก นี่นะครับในลักษณะแบบนี้นี่นะครับ ถ้าเกิดตัวเองนะครับ เจอคำถามหรือเจอโจทย์ขึ้นมาแต่ใน choice นะครับ อย่างเช่นโปรแกรม Scratch เนี่ย อันนี้เป็นอัลกอริทึม Save Web Browser Backdrop เนี่ย มันไม่มีคำว่า Scratch ขึ้นมา นักเรียนคนนั้นๆ ก็จะต้องนั่งรอ เป็นการร่วมมือร่วมใจที่เป็นกลไกที่แปลกใหม่และน่าสนใจมากๆ ไม่เหมือนกับ Kahoot ไม่เหมือนกับ Blooket ไม่เหมือนกับ Quizizz ไม่เหมือนกับ Quizalize เกมห้องเรียนแตกเหล่านั้นเนี่ยนะครับ จะเป็นการเล่นนะครับ โดยการกดตอบช่วยกันตอบแล้วก็ในหนึ่งคำถามเนี่ยจะมีคำตอบในทุกๆข้อ แต่ Quizlet เนี่ยนะครับ บางข้อนักเรียนจะต้องนั่งรอให้เพื่อนๆในทีมเป็นคนกดนะครับ อย่างเช่นอันนี้สมมุติว่าอันนี้ทีม Frog นะครับอ่าอันนี้ทีม Frog เห็นไหมครับว่าคนนี้เนี่ยนะครับคนเนี้ยไม่มีคำว่า Scratch อยู่ในตัวเลือก แต่คนนี้มีเห็นไหมครับ คนที่ไม่มีก็ต้องนั่งรอ ส่วนคนที่มีก็ต้องกดนั่นเองนะครับผม โอเค เป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็จะเป็นนะครับ ตรงนี้จะเป็น leaderboard ที่วิ่งไป ใครที่วิ่งไปถึง สิบ ก่อนเนี่ยก็จะชนะ แต่ถ้าเกิดนะครับ เห็นว่าเป็นตัวเลขเนี่ยคือตอบถูกมาจำนวนข้อ สาม ข้อแล้วเนี่ย ถ้าเกิดตอบผิดนะครับ สมมุติว่าตอบผิดนะทีม Frog นะ ตอบผิดมันจะเด้งกลับมานะครับที่ข้อแรกใหม่นะครับมาเมื่อกี้เหมือนผมว่าผมกดถูกนะ อันนี้ผมลองตอบผิดนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเด้งกลับมานะครับ เริ่มต้นใหม่ อันนี้เป็นความท้าทายอย่างหนึ่งที่สนุกสนานมากๆ ยังไงลองส่งต่อเกมนี้ไปถึงห้องเรียนทั่วจักรวาลนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมนั่งรีวิวอยู่เนี่ยอาจจะยังไม่เห็นภาพชัดเจน ไปครับ เดี๋ยวเราไปดูเกมใหม่กันเลยครับ ต่อไปเป็นเกมใหม่ที่เพิ่งมานะครับที่ชื่อว่า Blast นะครับ B L A S T ตรงนี้นะครับ จะเรียกว่าเป็นเกมยิงจรวดก็ได้ ลองกดไปดูกลไกของเกมเลยนะครับ นี่เลยนะครับ จะต้องมีนะครับสองกลุ่มนะครับ ต้องมีนักเรียนอย่างน้อย สี่ คนนะนะครับ โอเค ตรงนี้กด get start เลยนะครับ อันนี้ผมจะเลือกในลักษณะคล้ายแบบเดิมนะครับ ก็คือโจทย์หรือตัวเลือกนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ช้อยเป็นภาษาไทย ทีนี้ก็จะจำลองตัวเองเป็นนักเรียนนะครับ
Two thousand years later.
โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้จำลองตัวเองเป็นนักเรียนเข้ามานะครับ อย่างน้อย ห้า คนนะ เมื่อกี้ลอง สี่ คนนะครับ มันได้ทีมเดียว ก็เลยต้องไปหยิบโทรศัพท์มาเข้าเพิ่มนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นความท้าทายเหมือนกันนะครับ ว่าเวลาที่คุณครูได้ทดลองเกมอยู่ที่บ้านคนเดียวเนี่ย ก็อาจจะต้องหาเพื่อนๆนะครับ ยืมของคุณพ่อคุณแม่นะครับ มาเสริมบ้างเป็นครั้งคราวนะครับ เมื่อมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ คุณครูก็จะกดที่ปุ่ม Start Game เลยนี่นะครับ กด Start Game มองดูโดยรวมแล้วนะครับ ในหน้าจอของคุณครูเนี่ยก็จะไม่มีอะไรแตกต่างจากโหมดเดิมมากสักเท่าไหร่นะครับ แต่ที่ต่างคือตรงนี้เลยนี่นะครับ ในหน้าจอของนักเรียนนะโอเค ผมขออนุญาตเปิดแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับว่านักเรียนเนี่ยจะเป็นการยิงลูกอุกกาบาตนะครับ สังเกตดูว่าถ้าเกิดของนักเรียนคนไหนนะครับ บังคับจรวดลำไหนอยู่เนี่ย มันจะขยับหมุนได้ ซึ่งอันนี้ทุกท่านให้ดูด้านมุมบนขวานะครับ การเคลื่อนย้ายเป็น move นะ ยิงเลยดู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 นี่นะครับ กดค้างไว้ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ เกมนี้เนี่ยนะครับจะต่างจากเกม Quizlet Live อันเดิมนะครับ เพราะอันเดิมเนี่ยถ้าเกิดไม่มีตัวเลือกก็ไม่ต้องกด แต่อันนี้เนี่ยมันขึ้นมาทุกอันนะครับ แล้วมันจะเปลี่ยนไปถ้าเกิดเราเห็นว่าคำถามนะครับ หรือโจทย์ปรากฏขึ้นมาข้างบนตรงนี้เนี่ยแล้ว choice เป็นอะไรเราก็สามารถที่จะยิงได้เลยนะ ถ้าเกิดยิงผิดก็จะเป็นติดลบคะแนนด้วยนะครับ อันนี้โอเคผมจะลองยิงให้ถูกนะปึ๊บนี่เลยนี่นะครับ ตัวละครขึ้นอยู่กับว่าทุกท่านจะเล่นอันไหนนะครับ โหมดไหนทุกท่านสร้างอันไหนก็สามารถที่จะเอาอันนั้นเนี่ยไปให้นักเรียนฝึกก่อน พอฝึกจนมีความเข้าใจมีความจำในคำศัพท์นั้นๆแล้ว เราถึงจะให้นักเรียนเนี่ยเล่นเกมทั้ง Quizlet Live แล้วก็เกมตะลุยอวกาศหรือยิงลูกอุกกาบาตอันนี้ก็จะทำให้การเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพอยู่แล้วเพิ่มความสนุกสนานมากยิ่งขึ้น นักเรียนก็จะจำคำศัพท์ได้มากยิ่งขึ้น บรรยากาศแห่งการเรียนการสอนก็จะดีขึ้นตามลำดับนั่นเองนะครับ ดูตรงนี้แล้วเนี่ยอาจจะยังไม่เห็นภาพชัดเจนยังไงก็ฝากส่งต่อเกมนี้ถึงห้องเรียนทั่วจักรวาลด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ Teachdent Share ด้วยนะครับ ตามกันต่อคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ ขึ้นชื่อว่าเกมนั้นสนุกสนานอยู่แล้ว ส่วนจะสนุกสนานมากน้อยแค่ไหน ชวนพิสูจน์และส่งต่อเกมนี้ถึงห้องเรียนครับ